ลูกข่อยกัดตั้งแต่กัดหมามีผ้ามายางเอดะเอดะฟุย อู้อู้เอิญกันนะอู้
เอมี่เอมี่
อุ้ยพูดอ่ะ
เอมี่
ทีอูกำลังจะต่อยมะขามนี่
ขอพันเด้อ
ขอขอโอ้ยมีอูมาบางทั้งผีดกคัก
นี่นะจ๊ะ ขอเนี่ยนะจ๊ะสองสามหน่วยเอาไปกินสม
อ่ะพี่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  ผ้าหมายางพี่น้อง ผ้าหมายางออกกำลังกาย ก็เลย พอต้นมะขาม
แล้วมากวนเด้อ
พี่ไหมเห็นว่าภูมิสูงอาจจะเป็นไร ขอมะขามไปกินส้ม ฮะผลลูกน้องก็ได้ ผ้ายางออกกำลังกายไม่ได้ยางทั้งเล็บปูนอันอันทั้งปูนเล็บแตกพี่น้อง ก็เลย ผ้ามายางโย ขางเฮี้ยนซ้อยขางบ้าน เห็นปะโอ้โหมองมันเทิงๆอ่ะดกคักปาด เอาเอมี่เก็บเร็ว เก็บเป็นไหม กินเป็นไหมมะขาม
ไม่ก็ถึงนี้
บางทีซุ่มเลยบางพี่น้องดกคัก ขาม ต่อย
มาเล่นทุกอัน
โอ้ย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 เอดะ เอดะ เสียงโหดโหดเอดะเฮ้ย ฟุย เล็บมีแต่นั่น ต้องให้มามีเฮ็ดเสียงแข็งใส่เลย เอดะ ฟุย ฟุย ฟติก ฟติก ไหนเอมี่เอาสเตน เอมี่เอาสเตนสู้ เอดะ
อ่อนว่าอีหลีอ่อน
เอมี่มันมันบอกมันเป็นหมาใจดีนะ
มันบอกกัดน้อง
บอกกัดน้องน้องนี่เป็นหมาพันธุ์
พันหมา
พิษบูลบ่เหรอ
น้องนี่มันเป็นหมาพันหมา
โตเป็นบูลลี่อยู่แต่ว่านิสัยเป็นพิษบูล
เรียกใจหมา
เอมี่เอาสเตน เอมี่เอาสเตน
ใส่ลงใส่แน่ละ
นี่เด้ นี่นี่นี่ จัดการมาดู ไหน
บักสมยัดปากมันว่าเหรอมันคือกัดเขาดีแท้ เดี๋ยวมันกินบักสมบ่เหรอ
นะ เลียบเอมิสิ ฮะ ตอนเช้าเช้าเดินออกกำลังกายก็ได้แนวอยู่แนวกิน
เอากินผมไม่ใช่ดอก
กินสม โอเคนะ
งามก็
มาก
สวยรวยอยู่เลย
อืมหน่วยยาวๆ พอเดียว
พอดี
ส่งแก้วจำ โอเค
มาลูกบ้าน คมเอ้ย